มาแล้ว เจอหุ่นในตรงนี้ จะจัดการแกนี่ไงลิง แล้วกด E ยิง สวย อ๋อดิ ได้ไฟอยู่ เฮ้ย เลือดเรา800กว่าคนดู กด E ค้างไว้ครับ ยิง อุ้ยทำไมมันตุยยากจังเลยวะ แตก Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Meta Village นะท่านผู้ชมนะ หรือว่าเจ้าตัวเอ้ยไม่ใช่ Meta Village Metal Village นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมมาสะสมหุ่นสุดยอดน่ารักฝีมือคนไทยนะท่านผู้ชมนะอันนี้น่าจะสนับสนุนโดย Bitkub ไหมผมจำไม่ผิดนะกับเจฟินนะครับท่านผู้ชมนะก็เป็นรูปแบบ NFT เกมนะท่านผู้ชมนะผมว่าภาพสวยอยู่นะ สนุกอยู่กดที่นี่นะครับจะหันซ้ายหันขวานี่เกมนี้เป็นเกมแบบเล่นบนมือถือได้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ทั้ง iOS Android นะครับ เป็น Early Access นะครับ อันนี้เราก็เป็นแนวแบบผจญภัยเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเขาดูมันบอกให้ไปคุยกับวอลอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย อยู่นู้นหรือเปล่านั่นไงฝั่งนั้นนะครับ โอเค เรากดคลิกขวานะเพื่อหันถ้าเล่นบนคอมนะถ้ามือถือก็หันได้ปกติเลยนะครับ มาคุย กด E คุยนะครับ นี่เป็นภาษาไทยด้วยนะ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษไปปรับได้นะ ถ้าใครอยากเล่นภาษาไทยก็ไปปรับในเมนูนะครับ setting นะฮะ โอเค มาแล้วนะจ๊บทำอะไรต่อ ไหนมันบอกให้ไปฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค นี่มันจะมี quest บอกอยู่นะครับอย่าได้นะมันเราต้อง มันไม่มี ไลท์นำทางให้เราต้องเดินไปเอากด E สร้างโอเคต้องเดินไปตามจุดที่มันบอกขึ้นเอานะครับ นี่มาสร้างจุดก่อนสวย นี่เกมคนไทยนะครับ ผมบอกเลย เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ PC นะครับ สวยอันนี้เติม Energy มีพื้นที่โลกนะครับ สวยนี่ปลดล็อกอะไรวะ โอเค กดพื้นที่ว่าง ไหน ออกจากฐานประตูหลักแล้วก็ไปเก็บเศษเหล็กมาโอเคเศษเหล็กอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เศษเหล็กอยู่ไหนเนี่ย สถานีวาร์ปเหรอโอเคฐานที่มั่น ยังไม่ถูกค้นพบเราต้องเดินไปนี่มา โอเค เศษเหล็กอยู่ตรงไหนเนาะบากายเรซื้อ โดดไปได้ไหมเนี่ยเกมนี้กด spacebar กระโดดไม่ได้วะ โอเคมีคนอยู่แถวนี้ ต้องเดินสำรวจดูก่อนนะครับ เกมมันยังไม่เสร็จดีนะท่านผู้ชมนะ ยังเป็น Early Access อยู่ ไปเก็บเศษเหล็กตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย กดไอกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋าเรา โอเค รู้เรื่อง นี่หรือเปล่า นี่จุดนี้หรือเปล่า นี่ที่เราต้องไปนะครับ นี่ไงมันมีจุดวับวาบสีส้มๆอยู่บนแมปนะครับ โอเค ไป let's go ติงเนี่ยลิงติงลิงติงลิงติงมาลิงตกสังฟังจริงลิง ไปเลยเว้ย โอเค ออกไปทางประตูหลักฝั่งนี้ใช่ไหมมีของอยู่นะครับเฮ้ย มี monster ด้วยแม่สวัสดีจับ monster เราจะสู้มันยังไงวะ กด E ไม่ได้นี่ อ๋อ ต้องมาเก็บของตรงนี้ ไหน โอเค อ๋อ กด E เป็นทุบตรงนี้ โป๊ะ โอเค ได้แล้วของ ได้โลหะมา16นะครับ นี่มันจะมีของอยู่นี่มี monster ด้วยนะคนดูนะ เฮ้ very easy boy สวัสดีครับน้อง เอาว้าวเกมแม่ง เกมมันเป็นแนวอะไรวะ อันนี้เราปรับภาพสุดแล้วนะ เล่นบนมือถือมันก็ไม่กินสเปคเยอะนะท่านผู้ชมมาตรงใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ กดเก็บกด E นะ นี่กด E กด E ย้ำๆนะครับ ถ้าเล่นบนคอมนะ ถ้าเป็นมือถือมันจะมีให้กดอยู่ เก็บแร่ทองแดงก่อนนี้เหลือแร่ทองแดงโป๊ะโป๊ะอันนี้เศษโลหะนี่ว่ะ บ้าเอ้ย เศษโลหะอยู่ตรงไหนเนี่ยมาเฟรน นี่ไงจุดตรงนี้ไงอ๋อนี่ เศษโลหะอยู่ตรงนี้เรียแร่ทองแดงพูดผิด ทุบก่อนจัวดะจัวดะจัวดะ หัวเติง ไปฝั่งนู้นต่อนะครับนี่ monster แถวนี้เต็มเลยนะ สวยภารกิจเสร็จสิ้นครับ Metal Girl โอเค กลับไปยังฐานนะครับโดยการกด H นะแล้วกดยืนยัน นี่มันจะมี quest บอกไว้อยู่นะครับโอเคแล้วกลับมาฐานฝั่งนู้นนะฮะ ตุ่งจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกไหน คุยกับ อ๋อไม่ต้องการหรอกครับมาไปสร้างโรงงานก่อนแร่ทองแดงกด E สร้างโอเคยืนยันสวย เอาเลยครับพี่นี่มานะครับโรงงานใหญ่เราปลดล็อก Factory โอเคดูเรื่องครับเข้าไปข้างในอ๋อมาคุยกับตรงนี้ก่อน สร้างน่าจะสร้างอาวุธได้นะคนดูนะ ยืนยันการสร้างก่อน รอ11วิเสร็จเลยตอนนี้โอเคไม่มีเหรียญนะนี่นะฮะ รอก่อนรอก่อน บ้ากะ เอาละเว้ยเอาละเว้ยโอเคโอ้ดาเนี้ยกดรับสวย เย้ เอามันได้สร้างกี่อันนี่ โอเคอันละ10 กว่าวิรอก่อนอย่างนั้น เอาล่ะกดรับครับ Yeah very good กดย้อนกลับฮะ ปึ๊บ ไปตรงไหนต่อ มาตรงนี้คุยนะครับมันบอกให้เราเดี๋ยวมันบอกให้เราทำอะไร สร้างลูกบาศก์ meta 1ชิ้นโอเคลูกบาศก์ meta น่าจะเป็น crafting นะตรงนี้ ปึ๊บสร้างสวยลูกบาศก์ meta ได้มาแล้วทำอะไรต่อ แล้วก็ไปคุยกับวอลอยู่ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชมนะ นี่กดคลิกขวาค้างไว้จะเป็นการหันหน้าจอนะครับถ้าเล่นบนคอมก็จะถ้าเล่นบนมือถือก็จะเป็นอีกแบบนะครับ ดูเรื่องสวมใส่ลูกบาศก์เลย very good boy โอเค ไปตรงไหนต่อ สร้างปืน blast เหรอ ตรงนี้สร้างได้ไหมในวอลสร้างของอะไรได้ไหมมาไม่ได้นะครับเวิร์กช็อปตรงนี้ ออกจากประตูหลัก ยิงโจมตีหุ่นด้วยปืน blast โอเค อ๋อเราต้องไปอันนั้นก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ไปทำลายหุ่นก่อน โอ้เกมภาพสวยอยู่นะเนี่ยใช้ได้ ดูดิ เย่ไปทำลายหุ่นก่อนนะครับไป ทำลายไม่ใช่ทำลาย ตุกชะชะจะกระตุกชะจะกระตุก นี่ โอเคมาแล้ว เดี๋ยวหุ่นในตรงนี้ จะจัดการแกนี่ไงลิง แล้วกด E ยิง สวย อ๋อดิ ได้ไฟอยู่ เอ้ย เลือดเรา800กว่าคนดู กด E ค้างไว้ครับยิง อุ้ยทำไมมันตุยยากจังเลยวะ อ้า แตก กูตายเลย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะลูกพี่ จับหุ่นหนึ่งตัวด้วยลูกบาศก์เมตาโอเค แสดงว่าเรายิงตรงนี้เราต้องไปจับมันต่อนิดๆหน่อยๆนะนี่ เฮ้ย ตุยเย่ดิเมื่อกี้นี้ เป็นแนวแบบว่าแอคชั่นผจญภัยเลยนะนี่คนดูฮ่าฮ่า มา มีปืนแล้วเว้ย ติงนี่ลิงติงลิงติงลิงติง มาดิครับน้อง ยิงมันก่อนสวยอุ๊ย ยิงมันจะมียิงเข้าแรงจังเลยวะ เอายิงเข้าดอกละ4หลบไม่ได้ด้วยนี่ว่ะ ลูกบาศก์เมตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบตายอ่ะ เราจะใช้ได้ตอนไหนลูกบาศก์เมตาเนี่ย ต้องยิงให้มันมากกว่านี้ก่อนเหรอ ต้องยิงให้มันใกล้ตุยกว่านี้ก่อนนะครับคนดู โอ้ยโอ้ย damage เอ้ย mana เราจะหมดแล้ว mana เราจะหมดแล้วเพื่อน มันจะตุยหรือยัง อ้าวเอาออฟ EP เราหมด โอ้โหตุยเอา อะไรอ่ะคนดูทำไมเราใช้ลูกบาศก์เมตาไม่ได้วะ ใส่เป้าหมายเมื่อพลังชีวิตต่ำแสดงว่าเราต้องไปตีตัวอื่นนะนี่คนดู ต้องไปตีตัวที่มันแบบว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ มันโหดเกิน เอาใหม่ดิ ต้องไปฆ่าตัวไก่นะผมคิดว่านะต้องไปโจมตีตัวไก่กว่านี้ <laughs> ตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวนี้มันโหดเกินครับคนดู ตัวนี้ไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวนะครับคนดู เอาตัวนี้ดีกว่านี่หุ่นตัวนี้ดีกว่าอันนี้เลเวล1ลาบูนี่โอ้วัฟฟินดีกว่า เอาออฟ EP คืออะไรวะ ไม่มี EP เหรอ นี่แน่ จับมันเลยดีกว่าอุ้ย โอ้ยไม่มีค่า EP ครับก่อนครับก่อนครับก่อน เฮ้ย โอ้ยทำไมมันตีโดนทุกเม็ดเลยวะ บอสจะอีกกลับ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 เอากลับไม่ได้ด้วยประตูลักกูกลับไม่ได้ พี่ทำไมผมกลับไม่ได้ล่ะ เอาเกม บ้าเอ้ย มาเดินสำรวจก่อนนะครับ อันนี้จับไม่ได้นะแต่ว่าแมปค่อนข้างใหญ่อยู่นะเนี่ยคนดู นี่แมปใหญ่อยู่นะครับ นี่ขุดแร่ได้ตรงนี้ EP ไม่มีโอเคใช้งานไม่ได้มันเป็นค่าพลังชีวิตนะ ไอ้ค่าพลังงานนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Meta Wallet Metal Village นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ในล่างคำบรรยายในคลิปนี้ได้ในส่วนของ iOS Android Computer PC นะจ๊ะมาโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า